อายเอาอีหล่ามาขึ้นมาบัดนี้เปิดเบิ่งดูหั่นเปิดโซเบิ่งดูแฟนใหม่นะไปได้คืออายแท้คือว่าปิดหน้าปิดตาแท้นี่พี่ซังอันนี้ <laughs> ปิดหน้ามาพี่อีหล่ะเออให้เพิ่นเปิดหน้าเปิดตาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำหั้นแหล้วเนาะเปิดโสมแฟนใหม่น้องนิง
โดย
<laughs>
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเคยได้อยู่บ่
โดย บ่เคยได้
บ่เคยได้
โดย
เอ
นอนรับอยู่บ่แมลงนี่
อ
บ่รับ <laughs>
เอาสูงสุดนี่จักคาบจักมื้ออีหล่ะ
มื้อได้กินมื้อบ่ได้กิน
โอ้อันคือได้เคยแบบกินบ่เต็มมื้อบ่
โดย
โอ
มื้อ้อิ่มมื้อบ่อิ่ม
คันสิว่าแล้วก็คือได้กินทุกมื้อแต่ว่าคาบอิ่มบ่อิ่มแบบซี้บ่อีหล่ะ
โดย
อืม โดยกับสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนคือเก่าเนาะบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง มุกดาวันสาวลาวคือเก่าเนาะ มาพบมาพ้อกันกับพี่แหละทุกคนเลยก็ได้อยู่ที่บ้านน้องนิงเพิ่นเนาะก็คือซึ่งก็ได้เห็น ช่องบ่าวเวียงแล้วก็ บ่าวบอยเนาะได้เข้ามาถ่ายทำก็ตามมาก็คือมีพี่น้องชาว YouTube เฮาหั้นแหละทุกคนเลยเนาะก็ตามมาเรื่อยๆก็ได้เผยแพร่วิดีโอออกไปก็คือมื้อนี้ก็ทางสามมุกดาก็ ได้รับเป็นสะพานบุญให้ทางลุงหมอเนาะโดยก็คือซึ่งเพิ่นก็ให้ทางสามมุกดาซื้อ พัดลมมาให้น้องเพิ่นก็รู้สึกว่าได้เผยแพร่วิดีโอออกไปแล้วก็รู้สึกว่าน้องเพิ่นบ่มีพัดลมเนาะก็คือมื้อนี้ก็ทางสามมุกดาก็มาเป็นครั้งแรกทุกคนเลยโดยก่อนอื่นก็บ่ซักช้าเสียเวลามุกดาก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะโดยก็คือตอนนี้ก็เวลาค่อยค่ำยามแลงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือบ้านก็บ่ได้ไกลกันดอกบ้านเดียวกัน <laughs> แต่ว่าทางสาวมุกดาก็บ่ค่อยมีเวลามาเนาะก็คือว่ามื้อนี้ก็ได้มีโอกาสหรือว่าครั้งแรกเนาะที่ได้เข้ามาถ่ายทำน้องเพิ่นก็โอเคซะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อโดยทางสาวมุกดาก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณ ผู้หลักผู้ใหญ่เด้อที่เพิ่นไว้เนื้อเชื่อใจให้มุกดาเป็นสะพานบุญเนาะโดยก็คือลุงหมอเพิ่นก็ให้มุกดาเป็นสะพานบุญให้ก็ถือว่าโอ้ หลายสมมาพระควรเติมเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็โอเคสาวพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันได้เด้อ อ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะเดี๋ยว ก็คือ เพิ่นก็เป็นคนบ้านเดียวกัน มาทักทายสบายดีทางบ่าวทาก่อน อ่ะโอเคอ่ะสบายดีเด้อบ่าวทาเนาะ
โดยสบายดีสาวมุกโดย
<laughs> เด้อเป็นจั่งใดมานำกันคือเก่าเนาะเนาะมื้อนี้เนาะ
มานำกันคือเก่ากะ
ก็มาค่อยค่ำยามแลง
มาแต่พุ่นแหละมาแต่บ้านนาสนุดหนองงิ้ว
บ้านน้องโบ
บ้านหนองโบ
หลายเนาะ
พากันสัตว์ลงมาพี่เลยกับสาวมุกเนาะเฮาก็
สัตว์เลยบ่
โดยเฮาก็เอาหยังสาวมุกมาให้เพิ่นน่ะ
แฟนใหม่
เป็นแฟนใหม่ของน้อง
เด้อเอ้าก็แบบว่าเห็นเพิ่นก็ได้ถ่ายทำออกไปก็ว่าตอนนี้เพิ่นขาดแฟนก็เลยซื้อแฟนมาให้เพิ่นเอาแฟนมาให้เพิ่น
อื ม โดยโดย โดยโดย อืม
<laughs> ก็โอเคสาวพ่อแม่พี่น้องบ่เป็นการซักซ้าเดี๋ยวทางสาวมุกดาขอตัวไปหาน้องหนิงก่อนเด้อบ่าวทาเด้อ
โดยโดย โดยโดย
โดยสบายดีป้าลุงแน่ เป็นได้บ่าวทาน่ะเจ้าคือยุ่งๆแท้
โอ้ยข่อยหิวข้าวสาวมุก
เป็นได้เดี๋ยวนี้น่ะ
ข่อยกินตั้งแต่ข้าวเช้าข้าวเที่ยงก็บ่ได้กินได้มื้อนี้ข้าวเปียกก็บ่ได้กิน
ป้า
ว่าข่อยว่ามาแต่บ้านนาสนุกบ้านน้องโบแหละข่อยว่าสิชวนชาวแวหน้ากินข้าวก่อนเจ้าว่าพาลงมา
โดย
หาน้องเพิ่น
โอ้ย ไปนำกันก็อันเดียวกันแท้เจ้าก็อย่าเว้าหลาย
โอ้ยเจ้าก็ทันได้กินบ่เจ้าก็
ยังคือกันเจ้าก็สิไปกินตอนใด
ย้านว่าเจ้าลอยกินย้านว่าเจ้าเอาข้าวยัดลงเสื้อ
โอ้ยเว้าไปทั่วทิทั่วแดนนะบ่ท่าเจ้าฮ้อนท้องข้อยก็ฮ้อนท้องคือกันตอนนี้เอาถ้าบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาเดี๋ยวเข้าไปก่อนเฮ็ดเคลียร์งานให้มันแล้วก่อนเนาะโดยๆสบายดีบ่ท่า
ลอยกิน โอ้ ยยังทันได้กินนำ โอ้โดยอดเอาอดเอาอดโดยโดยโดย โดยโดย สบายด
โดีย การนี่แหละทุกคนนี่เนาะก็ได้ซื้อแฟนใหม่ มาให้ทางน้อง น้องนิงเพิ่นก็รุ่นก็ถือว่า ดีอยู่เนาะก็เป็น ฮาตาลิบ่อิหยังประมาณนี้ก็ถือว่ารุ่นใหญ่เลยพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะก็เดี๋ยวเราก็สิเข้าไปหาทาง
อืม
น้องนิงกันก่อนพ่อแม่พี่น้องเลยโดย โอเคพ่อแม่พี่น้องเลยทางสาวมุกดาก็สิได้เข้ามาเบิ่งทางน้องนิงเพิ่นก่อนเนาะ ป้าผู้ไผนี่สบายดีเด้อทางอ้าย โดยเป็นจังได๋คือนางเสาเมามองแท้นี่
ขุดห้องน้ำขุดแล้วขุด
ถ่าคุณของน้ำเอาเป็นหยังคือถ่า
บ่ขุดแล้ว สระน้ำ บ่ยังขุดยังบ่แล้วหั้นนะ
โอ้คุณยังบ่แล้วบัดนี้มีน้ำออกบ่
มีน้ำมันออกตลอดเลย
โอ
บัดนี้แหละ
้
มื้ออื่นสิขุดอีก ยาแล้ว
<laughs> น้ำมันสิบกบ่ซะมื้ออื่น
กะบ่บกแล้วตอนเช้าสิมาซ่าจังขุดต่ออีก
อ๋อซาแล้วก็ขุดไปเรื่อยๆที่บ่
เลย
ป้าคันมันบ่บกก็ต้องซาตลอดทั้งขุดเด้นี่
เลยถึงสระถึงขุด้
โอ
นั่นแหละจังว่าบ่แม่นขุดห้องน้ำขุดบ่อน้ำ
โดย <laughs> โดยอ้าย
บ่เห็นห้องน้ำน้องนิงลงลอยเลย
ก็คือว่าหั้นแหละเฮ็ดช่วงนี้ก็ลำบากแน่เนาะ
ยามฝนช่วงนี้
โดยซะสำบายดีเด้ออ้ายเด้อโดย ตัดภาพมาทางน้อง
เจ้าไปเบิ่งดูสมมุติ
ฮะไปเบิ่งก่อนบ่
น้ำอะไรมันอยู่ดู
ป้าบ่าทาโหดร้าย
อ๋อ ข่อยว่ายันน้ำบ้านน้องแก้วยันเป็นอันนี้กับมุกอีก ข่อยยันเป็นอันนี้
บ่อน้ำไม่ได้นี่บ่าทา
อ๋อ
<laughs>
เนาะ
โดยเอาสาบาทาเบิ่งไปหาทางน้องนิงเพิ่นก่อนเนาะ
อืม
<laughs> ป้า จ๊ะเอ
โดยสบายดี
โดย อีหล่าเอาไม้เนาะนี่ไม้ก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป้าคือหน้าขาวเป็นแว่นอยู่แท้ ใช้กำลังเฮ็ดหยังอีหล่ะ
หากันนึ่งข้าวแล้ว
หากระนึ่งข้าวแล้วโอ้สิเฮ็ดกินบ่บัดนี้
โดย ยัง
เฮ็ดกินหยังบัดนี้
ยังบ่มี
เอ้า <laughs> บ่มีกับข้าวบ่
โดย
เอาสิได้หยังจะกินข้าวแลงมื้อนี้
ยังบ่มียังบ่ฮู้
<laughs> จงใจต้องบายเกลือแล้ว <laughs> บ่มีกับข้าวเนาะต้องบายเกลือแล้วป้าเบิ่งเด้อก็คือทางเอื้อยก็มาครั้งแรกเนาะก็ให้น้อง
โดย
หยังวะแบบแนะนำชื่อเสียงก่อนเพราะว่าคือทาง FC เอื้อยก็ยังบ่ฮู้
โดย โดย
โดยอีหล่าชื่อหยัง
ชื่อน้องนิ้ง
น้องนิงเนาะโอ้ยสิพาน้องเพิ่นเฮ็ดหยังก็เฮ็ดแล้วหรือบ่อีหล่าหรือยัง
โดย เฮ็ดแล้วแล้ว
เอาใส่อีหล่าไปนั่งก่อนมาบาทหนึ่งมาบาทโอ้ยเบิ่งก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาพี่บ่มาพี่เอ้าโดยชื่อน้องนิงเนาะอีหล่าจักปีแล้วนี่
18
หากะ18
โดย
คือเอื้อยก็มาเป็นครั้งแรกเนาะก็บ่ว่าหลายดอกทุกคนก็ฮู้กันอยู่เนาะนี่ก็เป็นเฮือนซานของน้องแล้วก็เป็นดินมูลบ่อีหล่ะอยู่
โดย
คือยังบ่ทันได้เป็นดินของเจ้าเองแม่นบ่
ยัง
คือยังอยู่นำแบบว่า
ดินพ่อแม่
ดินพ่อแม่เนาะ
โดย
แล้วคือแบบเป็นได้ใดมาได้น้องคือจังว่าแบบอันนั้นต้นปลายสาเหตุมาได้นี่นะเรื่องของน้องหั้นนะอีหล่ะ
เรื่องของน้องบ่
แบบทุกข์ยากปากหมองบ่หรือแบบ
ทุกข์ยาก ข้าวกินก็บ่มี
โอ้ข้าวกินเบิดบ่
โดย
แล้วมีไร่มีนาอยู่บ่ไสล่ะ
มีก็บ่หลาย
โอ้มีแต่บ่หลายเนาะ
โดย
แบบแต่ละปีได้จักสอบไสล่ะ
10 สอบ 20 สอบ
10สอบ20สอบวันนี้จักคนกินซะล่ะ
โดย 8 คน
8คน
โดย 8 คนทั้งหลาน
ป๊าบัดข้าว10สอบ20สอบหน้าทงเดียวบ่อีหล่ะ
โดย โดย
ก็คือว่าบ่กุ้มกินเนาะแต่ละปีได้จักเดือนนี่ล่ะ
โดยนานูนดินแห่
หน้านู้นนี่แน่
โดย มันก็เลยบ่งาม
<laughs>
บ่มีปุ๋ยใส่
โอ้แบบบ่มีเงินซื้อบ่หรือแบบใด
โดยบ่มีเงินซื้อ
แล้วปีนี้ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่ไสล่ะ
ได้เฮ็ดก็บ่หลาย
ก็คือเฮ็ดส่ำเก่า
โดย
โอ้คันแบบมีปุ๋ยใส่หลายนี่แหละใส่ละแบบจะเพิ่มปริมาณอยู่บ่
โดย
ก็เพราะว่าหนึ่งมาเฮานานูนเนาะ
โดย นานูนนาดินแห่
มันก็ต้องแบบ <laughs> ดินปุ๋ยแหน่จักหน่อยเนาะจั่งได้เป็นแนวใดอีหล่ะคือความเป็นไปเป็นมาของเจ้าน่ะแบบแนวใดล่ะแบบว่าหนึ่งทุกข์ยากปากหมองแม่นบ่
โดย โดย
แล้วก็ขาดแคลนบ่
โดย
คือตอนนี้สามีข้าวมีน้ำอยู่บ่ซะข้าวน้ำซ้ำปลาน่ะ
ก็บ่มี
บ่มี
โดย
อ๋ออ้าวแล้วกินใช้ไสล่ะแต่ละมื้อน่ะ
ขอกิน หาซื้อกิน
ขอกิน
หาหน่อไม้ หาขุดจิหล่อ
โอ้ก็คือหาคุจิโร่แลกข้าวบ่
โดย แลกข้าว หาหน่อไม้แลกข้าว หาขุดจิหล่อขายพอได้ซื้อข้าวกิน
คือเบิดแต่โดนแล้วบ่ล่ะ
โดย เบิดแต่โดนแล้ว
ก็คือว่าหั้นแหละอยู่บ้านเราเนาะ
โดย
รถไผใส่ล่ะทางหลัง
รถพี่น้อง
ของเจ้าเองเด้ค่ะบ่มีบ่
บ่มี
บ่มีเนาะ
โดย มีก็ร้างขี่บ่ได้
<laughs> โดยอันนี้แต่ว่าอันนี้เจ้ายืมเพิ่นมาขี่บ่หรือแบบใด
บ่ได้ยืมเพิ่น เพิ่นมาจอดไว้นี่
คือ โอ้เพิ่นมาจอดไว้นี่เลย
โดย
โดยก็คือตอนนี้หามีข่าวดีหยังแหน่ล่ะที่เข้ามาน่ะตอนนี้
เฮ็ดห้องน้ำ
เฮ็ดห้องน้ำโอ้คือเจ้าบ่มีห้องน้ำเนาะอีหล่ะเนาะ
โดย โดย
ก็คือเฮือนนี่ก็เป็นเฮือนอีปุ้ยอีปุ้ยก็บ่ไกลกันดอกกับเฮือนสาวมุกดาก็เนาะเป็นเฮือนของพ่อแม่ก็ฮู้กันอยู่เนาะครอบครัวเพิ่นเป็นแนวใดก็ไร่นาตากร้าเพิ่นก็มีเบิด
โดย โดย
รถรางก็มีเนาะอีหล่ะเนาะแต่ว่าคือ
โดย
เฮ็ดแล้วข้าวนาบ่งาม
โดยนาบ่งามนาน้อยนาบ่กว้าง
นานูนดินแห่หลาย <laughs> โดยหลายคนกินเนาะ
โดย
ก็ถือว่าเรื่องเรือนนี่ก็โอเคอยู่เนาะล่ะเนาะ
โดย
แต่ว่าที่มาขาดแคลนหนักจุดหนักสุดน่ะคือข้าวน้ำแม่นบ่อีหล่ะ
โดย
โอ้แล้วน้ำเจ้าได้สามีอยู่บ่มีเป็นของตัวเองอยู่แม่นบ่
มี
อืม
ตายแล้วมันบ่แห้ง
เอ้า แล้วใช้น้ำได้อยู่บ่ไสล่ะ
อ้ายซ่อมได้แล้ว
คือใช้ได้แล้วเนาะตอนนี้เนาะ
โดย
ทุกคนเรือนเพิ่นก็เป็นเรือนชั้นเดียวก็เป็นทรงเรือนคาวบูฮานแน่เนาะอีหล่ะเนาะ
โดย
เอาก่อนอื่นนี่แบบอีหล่าจักปีแล้วซะนี่
18
หาก็18
โดย 18สิเข้ามาแล้ว
แล้วผิดหวังเรื่องความรักบ่อีหล่ะ
โดย
จักปีแล้วหะอีหล่ะ
ได้ปีหนึ่ง
ได้ปีหนึ่ง
โดย
โอ้เพิ่นนี่เป็นแบบคนลาวคือกันบ่
โดยคนลาวเทิง
คนลาวทง
โดย
ก็เลยไปกันบ่ได้เนาะ
โดย
ก็บ่เป็นหยังเนาะอีหล่ะเนาะกับก็บางคนบางครั้งบางคราวชีวิตคนเรามันก็ คือว่าหั้นแหละแบบมันก็บ่ได้สวยดูงดงามเนาะ
โดยเพิ่นก็ติทุกข์ยากเรือนชานอยู่ก็หลังน้อยๆ
โอ้อ้าว ตอนเพิ่นเอาเพิ่นบ่รู้บ่ซั้นเนาะ
รู้ที่แรกก็รู้แต่อยู่โดนไปก็
แต่ว่า
ติทุกข์ติยาก
โอ้ตีว่าบ่มีเงินมีคำบ่
โดย
อ้าวเนาะสร้างว่าแท้อันนี้ บัดนี้คนที่ปะน่ะคือเพิ่นบ่
โดย
โอ้เพิ่นน่ะมีบ่ซะเพิ่นน่ะ
มี
อืม
มีกว่านี้
มีกว่านี้
โดย
โอ้ก็ แสดงว่าเพิ่นก็บ่จริงใจกันปานใดอีหล่ะเนาะคันคือว่าคนเราเจ้าข้อยบ่มีเราก็ต้องช่วยกันทำมาหากินช่วยกันสร้างสมสร้างเนาะเพราะว่า
โดย โดย
อย่างคนหนึ่งมีคันใจมักฮักกันแล้วก็ช่วยดึงกันเนาะกันขึ้น
โดย
แต่ว่าก็คือเว้าหั้นแหละเนาะมันก็เป็นเรื่องธรรมดาชีวิตของมนุษย์เราก็บ่คิดหยังหลายเนาะก็มีแต่ว่า
โดย โดย
เริ่มต้นชีวิตใหม่
โดย
แล้วตอนนี้เด้ซะอีหล่ะแบบว่าคือยัง ว่างอยู่แม่นบ่
โดย
ก็ดีแล้วเนาะคันคือว่า แบบเปิดจอกเปิดใจก็แผลเก่าก็ เพิ่งจะไปแม่นบ่
โดย
แล้วเคยคิดอยากมีแฟนอยู่บ่ซั้น
อยากมี
โอ้อยากมีอยู่แม่นบ่
โดย
เป็นแนวใดคืออยากมีน้องแบบบ่คิดใส่ประสบการณ์ผ่านมาบ่
อยากมี ดูแลกันไป ครอบครัวรักครอบครัวต่อไปบ่ติทุกข์ติยาก
แต่ว่าแบบ เรื่องที่ผิดหวังมานี่แบบบ่คิดบ่ซะน้องแบบว่าย้านแบบว่าอัน แบบประวัติมันซ้ำรอยซี้นะ
คิด
คิดแต่ว่าก็อยากมี
โดย
ก็ช่วยกันสร้าง
โดย
โอ้ ก็คือเว้าหั้นแหละเนาะคันคือว่าเราอันนั้นก็เบิ่งกันไปเนาะล่ะเนาะก็เบิ่งกันให้โดน
โดย
ก็คือเว้าแหละเรือนชานลานแป้นของเพิ่นก็บ่มีหยังเป็นไฟหยังเดะซะน้องมีของน้องเองอยู่แม่นบ่
มี
แต่หนักสุดนี่คือลำบากนี่คือมีแต่เรื่องข้าว
โดย
เรื่องเรือนนี่ก็อยู่จักคนนี่ซะล่ะเรื่องเรือนนี่
8 คน 8 คนทั้งหลาน
8 คน อืม แปดคนทั้งหลานใช่ไปทางไหนเบิดซะ
อยู่นา
อยู่นานำ
โดย
ยามแลงนี่พากันฮุบมาพี่เบิดเลยบ่
นอนนาแน่นอนเรือนแน่
โอ้เพราะว่าเพื่อนกำลังบ่ใหญ่ปานใดเนาะล่ะเนาะ
โดย
ก็เลยแบ่งกันอยู่ทุกคนเลย
โดย
คันเอื้อยสิเอาแฟนมาให้นี่เอาอยู่บ่นี่
เอา
เอาบ่
โดย
คันเอาแล้วตามเอื้อยมา <laughs> ตกใจบ่นี่
โดย
เอาหิบมาหิบมาหิบมาตามมาเนาะเอาแฟนใหม่มาให้ มาอีหล่ามาเอา ทุกคนเลย จั่งใดบาดนี้
ต่อย
หิบมาอีหล่ะเออย่างไปเลย เออ หั้นเด้แฟนเจ้า <laughs> โดยอ้าวสบายดีเด้อทางนั้นเนาะเฮ็ดอิหยังอะน่ะ โอ้โดยพากันเฮ็ดอิหยังแล้วเบิดแล้วบ่
ยัง
เออรอไปจ้ะรอสามโมง ขอสักคราวหนึ่งเด้อเนาะโดยป้าเป็นจั่งใดล่ะแฟนใหม่งามบ่ใหญ่สูงยาวอัดละ
โดยงาม
<laughs> ไปโจมไปเตียงพุ่นเนาะโดยโอ้ตาย จับคอยอกโลดมื้อแลงนี่ <laughs> ตั้งมันขึ้นนี่ล่ะมันสิมียาวกว่านี้เนาะ โอ้แฟนเพิ่นก็อายบ่ทาเอ้ย คุมหน้าไว้ได้บ่กล้าเปิดเผยได้อายได้ <laughs> อายเอาอีหล่ามาขึ้นมาบัดนี้เปิดเบิ่งดูหั่นเปิดโซเบิ่งดูแฟนใหม่น่ะเป็นได้คืออายแท้คือว่าปิดหน้าปิดตาแท้นี่พี่ซังอันนี้ <laughs> ปิดหน้ามาพี่อีหล่ะเออให้เพิ่นเปิดหน้าเปิดตาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำหั้นแหละเนาะเปิดโซมแฟนใหม่น้องนิ่ง
โดย
<laughs> โอ้โตบ่าวทาเยี่ยมคักแท้เฮ้ยนี่
รุ่นยังสมุกเนี่ย
ฮาตะลิ <laughs> ฮาตะลิเนาะป้า
โอ้
ก็คือได้เผยแพร่วิดีโอไปก็อีหล่าว่าบ่มีอัน
โดย
ที่เจ้า บ่มีคือแบบว่าบ่ได้พัดบ่ได้หยังเลยบ่ซะ
โดยมีแต่พัดบ่ได้มันบ่แรงมันอยากร้าง
โอ้ตาย <laughs> มันห้างเนาะโอ้
โดย
ป้าเป็นจั่งใดได้แฟนใหม่แล้วบัดนี้
ดีใจตื่นเต้น
ตื่นเต้นเคยได้อยู่บ่
โดย บ่เคยได้
บ่เคยได้
โดย
เอ
นอนรับหรือว่าแมลงนี่
อ
บ่หลับ <laughs> ดีใจ
<laughs> ดีใจแฮงจนสินอนบ่หลับพุ่นบ่
โดย
ป้า ราคาก็บ่แม่นน้อยเด้ป่ะท่า
เท่าไหร่สมุก
1,000พุ่นเด้นี่
1,100
โดย
อ๋อ
พันกับปลายมันก็
โดย
1,100ก็คือว่าในคันเฮือนเฮาก็ยังบ่ได้ใช้แพงส่ำนี้เนาะ
โดย
สิห้างแล้วเฮือนเฮาก็ชานั้นต่อแล้วต่ออีกเนาะ <laughs> โดย
แต่งต้องแต่งเนาะสมุก
ว่าอ้าวเอื้อยก็ดีใจนำเนาะก่อนอื่นก็ให้ทางน้องขอขอบบุญขอบคุณทางลุงหมอเนาะอีหล่าเนาะเพิ่นก็บ่ให้ออกชื่อเสียงเรียงนามก็มีแต่ว่าเอิ้นลุงหมอโดยก่อนอื่นก็ให้อีหล่าขอขอบบุญขอบคุณ
โดย โดย ขอบบุญขอบคุณลุงหมอหลายๆเด้อขอให้ร่ำให้รวยต่อไปเด้อช่วยน้องส่ำใดก็ ให้คืนกลับไปร้อยเท่าพันเท่าขออายุยืนยาวต่อไปสุขภาพแข็งแรงเด้อ
สาธุเนาะป้าเคยคิดอยู่บ่อีหล่าว่าสิได้ของใหม่นี่เปิดสด
บ่เคยคิดเคยฝันว่าสิได้แฟนใหม่
<laughs> ดิดน้ำเฮาแล้วดิดน้ำเฮาแล้ว <laughs> ได้แฟนใหม่นะป้าเอ้ยเลือกมาให้ถูกใจอยู่บ่
โดย
เออสีก็สำหรับสาวมุกดาวันก็งามแน่เนาะบ่ฮะแต่ว่าน้องน่ะบ่ฮู้ว่าสิงามนำสาวมุกดาวันหรือบ่เนาะ
โดยสีจัด แม่นๆ แต่ว่าสีนี้มักอยู่บ่น้อง
อะ
โดยมัก
ย้านว่าบ่มักบ่มักเลย
ยับมาอีกดูอีหล่าเนาะยับมาแบบเซิงแฟนแน่นะแบบว่าคือรูปๆโพดนะ
เนาะสมมุติ ถ้าน้องว่าบ่มักน่ะ
ฮะ
บ่าวตากับสาวมุกสิได้เอามาคืนเด้
นี่ไผสิเว้าจังซั่นเนาะ
<laughs> หยอกน้องเพิ่นเนาะโดย
บ่มักก็ต้องใช้แหล้วบ่ได้ได้ <laughs> โดย
เราก็หยอกน้องเพิ่นเนาะ หยอก
ได้แฟนคู่หูคู่ใจเนาะนั่งเคียงข้างกันเลยเพิ่นก็เปิดโซมหน้าแท้และชื่อเพิ่นก็มีว่าฮาตาลิ
อื ม
<laughs>
อือฮึ
เพิ่นก็มีว่าฮาตาลิเนาะทุกคนเลยก็จะเป็น คู่ครองของน้องนิงบัดนี้เนาะ
โดย
คู่ยามนอนได้บ่ท่า
โดยโดย
แล้วก็สิเป็นอากาศให้น้องแบบหายใจโล่งบัดนี้เวลาอากาศร้อนเนาะก็พอสิได้เพิ่นก็ได้เพิ่นมาก็พอสิได้บรรเทาอาการความร้อนความอึดอัดความอบความอ้าวเนาะ
โดย
โดย
ก็สิได้เย็นเนาะ
ทาง <laughs> ทางเอื้อยก็ดีใจนำหลายๆเนาะก็คือบ่าวทาเอ้ยปัจจุบันนี้ก็ทางน้องเพิ่นก็บ่มีข้าวบ่าวทา
โดย
อืมข้าวก็มี
คือข้าวนี่เบิดแต่เดือนใดหั้นน้อง
แต่เดือนหนึ่งเดือนสาม
เดือนหนึ่งเดือนสาม
เดือน 2 ได้ซะเนาะ
เป็น 4 เดือนเด้เนาะ
เดือนสองก็
แสดงว่าสองอันเดือน2นี่บ่ได้อดได้ซะ <laughs> มีอยู่ได้ซะ2เดือนเดือน
มีก็บ่หลาย
แต่ว่าเดือน3น่ะเบิดบ่
โดย
โอ้
เดือนสามเดี๋ยวนี้เดือนหยังสมมุติเดือน
อ้าวแสดงว่าเดี๋ยวนี้มีแต่ตัวมีเดือน4เดือน5เดือน6เดือน7เดือน8เด้แม่นบ่
โดยมีก็ไปหาขอกิน
เออ <laughs> เลยแล้วคำว่าอดข้าวนี้ล่ะเคยอดอยู่บ่แบบว่าบ่ได้กินข้าว
โดยโดย
โดยเคยอด
เคยบ่
โดย
อ่ะสูงสุดนี่จักคาบจักมื้ออีหล่ะ
มื้อได้กินมื้อบ่ได้กิน
โอ้อันคือได้เคยแบบกินบ่เต็มมื้อบ่
โดย
โอ
มื้อ้อิ่มมื้อบ่อิ่ม
คันสิว่าแล้วก็คือได้กินทุกมื้อแต่ว่าคาบอิ่มบ่อิ่มแบบซี้บ่อีหล่ะ
โดย มื้อก็เทื่อละคาบสองคาบ
อันคนหลายในบ่ท่า
โดย
น้องเพิ่นน่ะ8คน
8คน
8 คน
อาตึ
ข้าวนาบัดมีแต่20 30ซอก คือเพิ่นเว้าแหละแบบว่า นาไร่นาตะกร้าหั้นน้องเพิ่นมีเบิดเป็นรถไถนาก็มีเนาะอีหล่ะเนาะ
ไถนาก็ไถบ่ได้ปานใดมันอยากร้าง
เอ้า มัน <laughs> อยากห่างอีกแล้ว โอ้ โดยก็คือ รถไถนาก็บ่มีเนาะอีหล่ะเนาะ
โดย
แต่ก่อนนี่เบิ่งๆเดี๋ยวถามเรื่องอันการงานก่อนคือปัจจุบันนี้อีหล่าเฮ็ดหยังซะลูก
หาขุดจิหล่อหาหน่อไม้
ขายบ่
โดย
เออเขาเจ้าซื้อแบบใดน่ะอีหล่ะ
สามโตพัน
โอ้คือเขาเจ้ารับซื้อตลอดเลยแม่นบ่
โดย
เออ
สามโตสี่โตพัน
นี่ว่าแพงเติบเนาะสมมุติเนาะ
ธรรมดาอยู่เนาะเลิกบ่อีหล่ะ
โดย
บ่เลิกปานใด
แล้วเคยขุดจิหล่อสูงสุดนี่มื้อได้เท่าใดซะอีหล่ะ
มื้อละร้อยปลาย
100ปลายคิดเป็นเงินเท่าใดบ่คะ
อ๋อ หลายเติบได้สม
30-40 พันนี่แหละเนาะ
โดย
40 50 พุ่นเด้อสมุก
40 พัน 40 พัน
ลางมื้อก็ได้20,000
เอ้าอ่านแต้มสูงเลย
บางมื้อมันไล่กิโลน้อยเด้สมุก
อืมอืม
แม่นบ่น้อง
โดย
คือต้องไปขุดนี่ขุดทุกมื้อเลยบ่อีหล่ะ
โดยขุดทุกมื้อ
แต่คือเดี๋ยวนี้เด้อค่ะก็คือสิบ่ได้ไปแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ
โดยไปก็บ่ค่อยไป
เพราะว่าคือว่าอะไรก็มีพี่น้องชาว YouTube เราได้เข้ามาเผยแพร่แล้วก็ถ่ายทำเนาะล่ะเนาะ
โดย
ก็ถือว่าแบบคนหลายคู่หลายคนเข้ามาเห็นก็รู้ตนทุกคนเลยเนาะก็ให้เบิ่งสภาพเรือนก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะแบบเบิ่ง ก็คือเรือนนี่ก็แบบ เป็นเรือนทรงข้าวบูฮานเนาะเรือนนี่ก็สามห้องแต่ว่าห้องบ่ใหญ่ทุกคนเลยเนาะก็คือเรือนนี่ก็ทางสาวมุกดาก็เห็นตั้งแต่น้อยๆเนาะแต่น้อยพุ่นแหละเพราะว่าคือเรือนสาวมุกดาก็ใกล้ๆกันนึงทุกคนเลยคันว่าอันตอนนั้นสาวมุกดาก็ยังอยู่นำพ่อนำแม่เนาะอยู่แต่ว่าก็คือว่าแหละบ่ได้เคยมาถ่ายทำก็พอเห็นหลายๆช่องเข้ามาถ่ายทำก็พอดีทางผู้ใหญ่เพิ่นก็ไว้วางใจให้ซื้อให้เอาแฟนใหม่มาให้น้องเพิ่นเนาะเพิ่นก็ขาดคู่นอนหั้นแหละ
โดย
เวลาเพิ่นนอนแล้วเพิ่นร้อนเพิ่นว่าเนาะก็เลยให้ทางสาวมุกดาได้ซื้อนะได้เอาแฟนใหม่มาให้น้องเปิ้นโอ๊ยเอื้อยแล้วนะเนาะล่ะเนาะ
โดย
<laughs> เอื้อยแล้วเอื้อยแล้วป๊าบ่ทา บ่เรื่องเปิ้นเนี่ยข้อยคิดว่าอัน โตหาเป็นอันเปิ้นเดะ
น้องหนิงชื่อน้อง
แต่เจ้าน่ะเป็นลูกสาวหล้าลอยๆล่ะเนาะ
โดยเป็นลูกสาวหล้า
ป๊าข้อยเห็นตะกี้น้อยๆเด้บ่ทา
บ่เอ้าเพิ่นก็ใหญ่แล้วเพิ่นกินข้าวหลายคือเนาะ
บ่ บ่คาวตะกี้เนาะแฮ่งน้อยเนาะ <laughs> ป๊าแบบ
เพิ่นก็กินทุกมื้อเนาะเนาะ เจ้าเห็นแต่กี้
ข้อยบ่ได้เห็นน้องเพิ่นแต่โดนเลยนะตั้งแต่ว่าข้อยเริ่มไปอันอยู่นำเจ้าแล้วข้อยก็บ่ได้รู้จักน้องเพิ่นเลยบ่ได้เห็นเลยใด
แต่เจ้าเด้ซะแต่เจ้ายังเฒ่าทุกมื้อ
โอ้ย
น้องเพิ่นก็ใหญ่เด้เนาะ
เว้าจนแบบว่าข้อยจนแบบ <laughs> บ่อยากหายใจต่อไปเลยเนาะ
หยอกๆเนาะ
<laughs> ข้อยน่ะเมื่อยแล้วกับชีวิตนี่เจ้าก็เว้าให้ข้อยแบบมีกำลังใจแหน่พอเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
อ้าวก็สมุกเจ้าก็เนาะ
อืม บ่ข้อยบ่คิดได้เดะว่าน้องสิใหญ่ปานนี้เนาะใหญ่มาเป็นสาวแล้วงามแรง
อ๋อ โดยโดย
แล้วคนชื่อเปิ้นไปไสซะล่ะ
อยู่นา
เพิ่นก็สร้างครอบสร้างครัวแล้วบ่
โดย มีครอบมีครัวแล้ว
โอ้แต่ ว่าเพิ่นก็อยู่กับลูกกับผัวเพิ่นเนาะแต่คืออีหล่ามานอนเรือนกับไผซะ
โดย กับอีแม่
แล้วก็กับไผอีกน้อง
อ้ายนอนนา นอนกับอีแม่สองคน
อันนั้นน่ะ อืม ป๊าเรือนน่ะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเดี๋ยวให้เบิ่งก่อน คันคือว่าอัน โอ้ยสิว่าจั่งใดเนาะคันยามฝนท้องเสียท้องหยังนี่ลำบากเนาะอีหล่าเนาะ
โดย
อา ก็ดีใจดีใจเพิ่นก็สิได้ห้องน้ำมาใหม่ ก็เป็นเรือนทางข้างนี่ก็เป็นญาติพี่น้องเดียวกันเนาะอีหล่าเนาะ
โดยโดย
โดย อ้าวซะทางเอื้อยก็สิได้ขอตัวเดินทางกลับก่อนเด้ออีหล่าเด้อบัดนี้เนาะค่อยค่ำลงแลงแล้วก็
โดย ขอบมุกขอบใจสาวมุกดาวันเด้อที่เป็นประธานบุญให้น้องหนิง
โดย
ที่ช่วยเหลือน้องหนิง
โดยเงยหน้าขึ้นมาลูกเออ
ขอบมุกขอบใจหลายให้ร่ำรวยต่อไปเด้อ
เออสาธุเนาะคันคือว่าเราซื้อนี่ก็จักสิว่าจักพันเนาะว่าถ้าหาเงินบ้านเรานี่หลายมื้อเติบเดะนี่เนาะ
สาธุ โดย
<laughs> คันคิดเป็นเดี๋ยวนี้ก็สิเข้า600,000แล้วทุกคนเงินก็เนาะ บัดนี้น้องเพิ่นหาเงินสูงสุดนี่ได้จักเท่าใดไสล่ะ
ได้บ่หลาย
อ๋อบัดนี้จักคนหาบัดนี้
กับอีแม่เอื้อย
สามคน
โดย
กินแปด
โดย
ป้าพ่อเจ้าได้ไสล่ะ
อยู่นา
โอ้พ่อนอนนาแม่นอนเฮือน
โดย โดย
ตัวผู้หนึ่งเฝ้านาผู้หนึ่งเฝ้าเฮือนทุกคนเลย <laughs> โดยอาสันกาบ่เป็นการซักซ่ากะเดี๋ยวทางเอื้อยก็สิได้กลับก่อนเนาะโดยสบายดีปะลุงนี่ล่ะ
โดย สบายด
โดี ย อ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะทางสาวมุกดาก็สิได้ขอตัวเดินทางกลับก่อนถ้าว่าผิดพลาดหม้องใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยทางสาวมุกดาก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณลุงหมอหลายๆเด้อที่เพิ่นให้มุกดาเป็นสะพานบุญให้น้องนิงเนาะค่ะทางสาวมุกดาก็สิได้ขออวยไส้ให้พรเพิ่นก็ขอให้เพิ่น อยู่ดีมีแฮงคบเจ็บอย่าได้คมไข้อย่าสุมีเด้อปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะนอนหลับก็ขอให้เจ้าได้เงินพันนอนฝันก็ขอให้เจ้าได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนแบนมือไปทางใดก็ขอให้ได้แก้วมณีโชคโทษให้อย่าให้มาพานมารให้อย่าให้มาเบียดขี้เดียดจังได้อย่าได้มีมาใกล้เด้อ ลุงหมอให้มาส่ำนี้ก็ขอให้ไหลกลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่ากินบ่บกจกบ่ลงเนาะก็ขอให้ลุงหมอสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บสิ่งที่เป็นอยู่ซุมื้อนี้ก็ขอให้เพิ่น หายจากพยาธิโรคาความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสุมีเด้อขอให้เจ้าร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรของลูกของหลานตลอดไปเด้อเนาะก็โอเคสำหรับพ่อแม่พี่น้องถ้าว่าผิดพลาดประการใดมุกดาก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อท้ายนี้มุกดาก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี